สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับเซียนต๋องครับผม เซียนต๋องพามา ยามบ่วงหนูครับ อากาศเช้าๆครับมื้อนี้ สิบแปดองศา สิบเก้าองศา ไปลุ้นไปชมกันครับว่าสิคือบ่ มีจั่งใดแบบใด เราไปติดตามชมกันเลยครับ หมายนี้ครับ ทุ่งนา ปั๊บปั๊บ สิคือบ่น้อ ใส่น้อใส่ไว้แถวใดน้อ หลังแรกโอ้นี่ล่ะ ฮึบ เอ้าลั่น ลั่น บ่วงลั่นบ่วงลั่นบ่วงลั่น โอ้โห ลั่นฟ้าวครับผม บ่ถืกครับ โอ้หลังแรกครับ เออสิหมานบ่น้อมื้อนี้ สิหมานบ่น้อ หลังแรกฟ้าวแล้วครับ ไปเบิ่งหลังที่สองกันเลยครับ หลังที่สอง หลังที่สอง บ่ถืกครับผม เบิ่งครับ หลังที่สอง อันนี้ฮอดก็บ่ลั่นครับแต่โกยขี้ดิน โกยขี้ดินมาทับบ่วงไว้ครับผมโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวหมายนี้ต้องซ้ำครับผม บ่ได้บ่ได้บ่ได้หมายนี้ ไปกันต่อครับ <coughs> สิได้เห็นจักหางบ่เรามื้อนี้ ไปกันต่อเลย หนาวครับ เย็นหูดัง ไปกันต่อเลย ไปกันต่อเลยครับ มาดูมาชมกันครับ หลังนี้เป็นจั่งใด มีการบ่ บ่ถืกครับผมหลัง หลังนี้บ่ถืกครับอยู่ซื่อๆอยู่แต่เก็บบ่วงก่อนครับผม เบิ่งหลังนี้ครับผม โอ้หลังนี้ก็ซื่อๆอยู่ครับ บ่มีอาการครับผมหลังนี้ สิพอมีแต้มบ่น้อเรามื้อนี้ เดี๋ยวเก็บบ่วงก่อนครับ หลังนี้ข้างกันครับผม หลังนี้ก็บ่มีอาการครับ เป็นเหยื่อข้าวอ้อยเด้อครับ ไปเดี๋ยวเก็บบ่วงก่อนครับ เหยื่อเขาอ้อย คือบ่น้อมื้อนี้เนาะ สิพอได้เห็นจักหางบ่เฮ้ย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  อิหยังอิหยัง อิหยังอิหยังมีอาการครับหลังนี่ อุ้ย นั่นพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวขอตัวจัดการมันครับผม หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้มมาแล้วครับ ครับพี่น้อง แต้มมันหันเป็นอันหนูทองขาวครับ ถือหางครับ ผมเลยปล่อยครับผม ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันต่อครับผม ผมใส่ไว้หมองนี้หลังหนึ่งครับผม หมองนี้ล่ะ อุ้ยพี่น้องบ่วงหายครับผม บ่วงหายครับ บ่วงหาย เหลือแต่กองเขา ใช่ล่ะ บ่วงไปทางใดล่ะ เอาบ่วงกันเด้อพี่น้อง ผมจำได้ผมมัดไว้อยู่ครับ นี่เด้ๆๆแม่นเสือกบ่ล่ะนี่ แม่นเสือกบ่ ลากเข้าไปข้างในผม นี่ครับ พี่น้อง ตึงเด้ออยู่บ่ อยู่บ่ล่ะพี่น้อง บ่แม่นหลุดล่ะจ้ะ โอ้หลุดครับผม โอ้ พี่น้องเอ้ย หลุดครับลากเข้าไปจนข้างในผมครับ ป๊าด บ่อยู่ครับ โอ้ เห็นไหม ตัวนี้หกนิ้วนะครับกลับเนี่ย บ่อยู่ครับ เฮ้ยหนูน้อยบ่ ถือว่าจังบ่เฮ็ดจั่งใด สิหมานบ่น้อมื้อนี้พอได้เห็นจักหางอยู่บ่ เฮ้ย มันสิฟ้าวบ่มื้อนี้ ไปเดี๋ยวเก็บบ่วงก่อนครับผม มาหลังต่อไปครับผม หลังนี้ โอ้ หลังนี้ <laughs> พี่น้อง ถืกหนูซิ่งตาสวดครับ โอ้เดี๋ยว มาเดี๋ยว เอาบ่ให้เห็นหลายเนาะเห็นผ่านๆครับผม เดี๋ยวขอจัดการก่อนครับผม ครับหลังนี้ ไม้นี่หลังสุดท้ายแล้วครับบ่ถือครับบ่มีอาการเลยครับผม ไปเดี๋ยวขอเก็บบ่วงก่อนครับผม ไปครับ สรุปแล้วไม้นี่ บ่ได้เลยครับ หมายนี่ ลั่นฟ้าวครับ สองสามหลังเอาโลด แต่บ่ถืก อันหนึ่งลากเข้าไปข้างใน ไปเดี๋ยวไปเบิ่งอีกหมายหนึ่ง อีกสองหมายครับ อีกหมายหนึ่งอันมีสองหลัง อีกหมายหนึ่งมีหลังเดียวครับ ไป เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ นี่ครับ มาถึงอัน หมายสองหลังที่ผมบอกมาหันนี่แหละครับ เบิ่งครับ ผมใส่ไปตรงนี้หลังหนึ่ง ตรงนั้นหลังหนึ่ง เบิ่งมา เฮ้ย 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 นั่น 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 พี่น้อง โอ้ พอ พอได้ลุ้นอยู่ครับ นี่ พอได้ลุ้นอยู่ นะ เดี๋ยวผมสิเอาออก เดี๋ยวสิให้เบิ่งโตครับผม นี่ครับ ปลดออกจากบ่วงนะครับ เป็นหนูคั่วครับ ใส่กะสวยๆอยู่ครับ อ่ะ ใส่สวยๆอยู่ เก็บครับ หนึ่งแต้มครับ มาแล้วครับ หลังนั้นบ่ถืกครับผม หลัง หลังนั้นบ่ถืกครับ ผมเบิ่งแล้วครับ ไปเดี๋ยวเก็บบ่วงไปหมายต่อไปครับผม ถึงหมายสุดท้ายแล้วครับ หมายสุดท้ายของเรา มีหนึ่งหลังครับ ไม่รู้ว่าสิพอได้ลุ้นบ่ ไปลุ้นกันเลยครับ ไป เอาละครับ มันบ่มีอาการถืกครับผม บ่ถืกครับผม ครับ อยู่ใต้นี่ครับ บ่ บ่หนูใหญ่กับหนูน้อยอะ มีสองอย่างครับ ไป อี พี นี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับ ก็มันๆหนึ่งแต้มครับผม คือเก่า จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้แหน่เด้อครับ เป็นกำลังใจ มาขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ